สวัสดีค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและโมคคัลลานะ อัญเชิญประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ วัดมหาธาตุวชิรมงคล อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่
ในระหว่างวันที่ 14-18 มีนาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
และในวันที่ 15 มีนาคม จะมีขบวนอัญเชิญอันยิ่งใหญ่ บนทางหลวงของแผ่นดินหมายเลข 415 สายนาเหนือเขาพนม ประกอบไปด้วย ขบวนช้างเทิดพระเกียรติ และนางรำมโนรามากกว่า 500 คน ข้าราชการประชาชนจำนวนกว่าพันคนค่ะ
และในวันที่ 18 มีนาคม 2567 เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 21 นาฬิกา ตื่นตากับการแสดงทางวัฒนธรรมพิเศษ การแสดงโขน ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของรามเกียรติ์อันแสนงดงามค่ะ
ซึ่งในระหว่างวันที่ 16-18 มีนาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา เปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะ เวลา 18 นาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และปิดให้สักการะในเวลา 20 นาฬิกาค่ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชน และผู้ศรัทธาทุกท่าน ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยพระบรมสารีริกธาตุของพระอรหันต์สารีบุตร และพระอรหันต์มหาโมคคัลลานะ ในวันที่ 15-18 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ วัดมหาธาตุวชิรมงคล จังหวัดกระบี่
All Buddhists and devotees are invited to pay homage to the relics of the Lord Buddha, along with the relic of Venerable Arahant Sariputta and Venerable Arahant Moggallana, March 15 to 18, 2024, Wat Mahathat Vachiramongkol Temple, Krabi. Thank you.